กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ขิงคำคนเก่ง
สบายดีป่าลุง
กวดขี้งัว งัวมาขี่ใส่ลาย งัวบอกเขาคอกโลดเต็มเดินเฮือนพี่น้อง ให้ขิงคำกวดเลยกะ ไปเล่นอะไรย่ามนายพ่อคนนั้น เอาลงไปใส่ให้หน้าเนาะเสียดายพี่น้อง
อุ้ย
กวดกองไว้ลูก กองกองไว้แล้วก็อันนั้น
ไม่กิน
ป้าคูนก็โหดพักเพิ่นโหดดอกไม้ <coughs>
ก็บักเกลือออกมาสิขายจัดบ่
ป้าคูน อกหักก็ได้สิไปบวชพี่น้องอกหักจากตาว่าซะ
สบายดีพี่น้อง
แม่นบ่ป้าคูน
ฮะ
อกหักจากตาเลยสิไปบวชซี่บ่
<laughs> บ่แม่นความจริงดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปจำศีลภาวนาซื่อ
ผู้ผู้บ่าวเอายังมาให้เลย <laughs> ได้ยังมาน่ะนะ
ๆเอา
ฮะ ยังเกาะ
อีหยัง มันสุก
โอ้
เราคงอยู่คงกินบ่
กระเราของกินกระเราคอกินแหน่ มันเหี่ยวเนาะ
อันนี้พออาก็เอามาปลูก
นี่
เอามาแต่ปลูกเด้งัวจ่องกิน
เออ
เอามาปลูกเห็น
เออผักเสริมจากกะมีเนาะ
มันก็ใหญ่นะ
ถ้าแม่ก็กำลังสิเฮ็ดสวนมื้อเช้านี่พี่น้อง
ฮะ
พี่แม่ก็กำลังสิเฮ็ดสวน
เพิ่นเทศวนเหมือนบ่
แม่น
เงินเพิ่นเสียงจูไฟก็ตื่นเลย
เพราะว่ามันบ่มีผักกินเลยเด้สวนเพิ่นแห้งกะลองกอง
แล้วแม่ก้อนนึงยังสิเฮ็ดแสนปลูกดอกไม้ใส่นี่ซั่นน่ะ
แม่
ปลูกแล้วแหละคันดู
แม่
ฮะ
มันห่างมันกดตัวหน่องเนี่ย
ห่างก็กวดได้ครับก้อนใหญ่ผู้ไปกวดทางมันทีผู้ ทางพี่ลูก กวดก้องก้องไว้ไม่ได้แล้วเอาใส่กระสอบ
ให้บอกมามันเลยจากของเรา
มอวี่มีนักมีมีอันนี้เยอะมีส่วนเยอะ มีบ่มีตะกุอันนี้นะ
นี่
มีบ่ ยืมนะ สิมากวดขี้งัวนี่ กวดขี้งัวไว้ใส่หน้าก่อน ปุ๋ยมันแพงพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยแพงปุ๋ยแพง อันนี้สิเป็นนั่นเพื่อนหน้าของแม่คิงคำพี่น้อง เพื่อนเพิ่นกำลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยลังน้อยๆ
เห็นมันสั่นสิเอาแล้ว
บอกสิไปค้างไว้พุ่นมาเนี่ย
นั่นแหละยังค้างไว้มันก็ได้ดีมันกระจายกระจาย
อ่า
สองพันเหรอ
หาเก็บไว้เสียดายเอาไว้ใส่นา ใส่ผักพี่น้องเอ้ยเอา
ตัวนี้สูง
ตัวนี้
เออเอาตัวนี้แหละ
อ่าขี้ข้ามคือเก่งแท้ป้าผมขี้ข้ามคือเท่แท้
เป็นเผา
ใส่ค่ะหันหน้ามาดู ให้ซื้อให้คืองามแท้ เนี่ยขาดผมนะ
เนี่ยที่ห้า
อ่ะกวดกวด
ต้นนี้เบา
ฟังหาสิเป็นสวนทำแม่พี่น้อง สิพาไปเบิ่ง
เฮ้ยผมมียังไง
อันเพิ่นกำลังจุดจุดอันฟางเนาะพี่น้องขี้ฟาง เลย เสียว่าเห็ดฝุ่น ใส่ผักพี่น้องคือสิงามอยู่ดอก เนี่ยให้พอกินข้ามไว้ให้ไปเห็ดสวนให้ ว่าได้ปลูกนั่นปลูกนี่ นี่แหละ นี่ ทำแม่เพิ่น กำลังกวดเก็บเพิ่นอยากปลูกสวนเห็ดผัก ปลูกผักโอ้ยพี่น้องเรียนพันกัน ปลูกผักพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย อย่างนี้ข้ามกับมิตรไปเลยก็ ทำแม่แล้วก็บุคคลมีเวลามาเห็ดให้ คนเคยมีผักกินเนาะ แต่เก่าผักมันเต็มสวนพี่น้อง ออกกำลังกายออกกำลังกาย สิได้จอย กดกล้องกล้องไว้ลูก หลังจากอัน กินข้ามกวดฝุ่นแล้วก็สิไปอาบน้ำบัดนี้
เอา
เป็นไงกินข้าม เมื่อยบ่ หมู ปกติว่าซื้อหมูมาแล้วได้ลุงรู้ว่าซื้อหมู หมูน้อย ไปไปอาบน้ำหมูน้อย
เอาอยู่ไม่เห็น
เอาไว้นี่แล้ว
เออมันเสีย
บ่เสียโอ้ยไป ไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็เรียนหนังสือ อ่านภาษาลาวให้ป้าลุงฟังหรือภาษาไทยเป็นบ่
ไม่เอา
ภาษาลาวเด้
เป็น
อ่านก็ไก่ภาษาลาวให้ป้าลุงฟังหน่อยเด้อ เข้าไปอาบน้ำ
เอา
ยิงแม่พัดเขา เขา
สบายดีพี่น้องมันยังมีขี้แกะพัด พัดเอาเอา พัดใส่กระโตก
ขออาบน้ำลูก อาบน้ำแล้วกินข้ามสิอ่านหนังสือบัดนี้
สวัสดีป่าลุง
อ่านหนังสือหยังภาษาลาว อ่านเป็นบ่อ่านให้ป้าลุงดู ภาษาลาวนะ
หมู่ไม่ก่อย มือทำอีท ลายเห็นเศร้าประตู คน นักเรียนโรงเรียนห้องเรียน หนึ่งยืน มือทำอีท คอยไปแต่เช้า คอยเห็น หลายคน อยู่เดิน นักเรียน ใหม่ คนหนึ่งยืนอยู่ ใกล้ประตูปสอง
เจ้าเฮียนห้องใดบอก
ปสอง
เจ้าห้องปสอง เขียน A B C เป็นบ่
เขียนว่าจะจับ หอแต่อี
E F G
คอยแม่นักเรียนปสอง หาบ มันฝรั่ง ห้างนก พัก
บ้านเฮาจะสิบ่เน้นนะพี่น้องอัน ภาษาอังกฤษจะสิเรียนแต่อยู่มหนึ่งจึงเริ่มเรียนเนาะ
อัง อัง อันอัก
บ้านนอกเฮาหั้นนะแต่ว่าถ้าในเมืองก็สิเรียน
อัด อัด
ไปในโตเลยก็สิคล่องแหน่พี่น้อง
ดัง
คิงคำน่ะเป็นญ้อนนั่น
ดังนักเรียน
สอนเอาเองพี่น้อง
ตัด
โรงเรียนก็อาทิตย์หนึ่งเข้าบ่เทื่อหนึ่ง
อัง
ครูผัด
หัง
บ่ค่อยได้มาเนาะ
ดัง บังไพ อัก มาก
ส่วนหลายอั่น
จัก
พ่อกับแม่สอน
พัก
แต่ถ้าว่าแบบคันสิได้เรียนในเมืองนี่ก็สิแบบว่า
อัน วันจันทร์
ก็คิงคำก็คือสิเรียนเก่งอยู่พี่น้อง
สัน สัน
ขนาดว่าโรงเรียนบ่ค่อยได้เข้าอันนี้
อันนั่น
นางยังแบบว่า พอได้
อันตัด ซัด วัด อับ
แม่นนะ
หับ กับ ลับ ดาว บ้าน ปาก สาม อ่าง
อ่างอ
อ่าน อาม อาก อาด อาบ อาย อาว สร้าง อาบน้ำ คุ้ย
อันนี้อ่านอะไรนี่ ท้าวยังนี่
ท้าวอาจ มี หมาก พร้าว อ่าง นาง ย่าง ช้าง อาก ปาก จาก หมาก อาย หลาย ง่าย ซ้าย
บ่ได้อ่านตามไปแล้วว่า
เออ อาย
อ้ายน้อง
อาย
อ้ายก็ถือว่าอ้ายน้องแบบนี้เด้
อ่าน อาหาร อ่าน ห่าน
ห้านหยังห้านค้า ห้านนั่นห้านนี่ ห้านอาหารหมายถึงห้าน
อาจ อาจ ศาสตร์ ตะหยัง ตลาด อิหยังนี่ตัวอาด
หยังนะ
ตัวกอกับตัว
กวาดกวาด
กวด
กวาด
อาม งาม อาม ถาม อาม ห้าม อาม
อาบ
เออ อาบ อาบน้ำ ลาบ
อาบ
กาบไม้
อาบก็กาบไม้
ผักกาดขาว
อืม อะไรพี่น้องมาฮอดนี้แม่คำก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อพบๆกันคลิปหน้า
ข้ามทางเบิ่ง
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องกับสบายด
หยุด รอท่า
ี สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป่าลุง